ไปต่อไม่ไหวแล้ว แซม ยุรนันท์ ตัดสินใจหยุด สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังคงแพร่ระบาดอย่างหนักส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ล่าสุดพระเอกหนุ่มหล่ออย่างแซม ยุรนันท์ ก็โอดโอยโพสต์ระบายความรู้สึกถึงธุรกิจฟิตเนสที่ทำมาถึง สิบ ปีต้องปิดตัวลง ซึ่งเจ้าตัวตัดพ้อไปต่อไม่ไหว ขอหยุดไว้เพียงแค่เท่านี้ สิบ ปีพอดี Six Pack Society ธุรกิจฟิตเนสคงเดินต่อไปได้ยากในสถานการณ์โควิดแบบนี้ กลายเป็นสถานที่สุ่มเสี่ยงในการแพร่เชื้อ ปิดก่อนเป็นอันดับแรกและจะอนุญาตให้เปิดหลังกิจการอื่นๆ เราพยายามกันเต็มที่แล้ว เพื่อที่จะประคองไว้ เกือบตลอด สอง ปีที่ผ่านมานั้นรายจ่ายคงที่ แต่ไม่มีรายได้ ไม่ได้โทษใครครับ ทุกคนล้วนได้รับผลกระทบ แต่ทุกอย่างมันมีเวลาและวาระของมัน ขอบคุณทีมงานที่ทำงานกันอย่างเข้มแข็ง และสนุกกับงานทุกวัน ขอบคุณสมาชิก ที่เปรียบเสมือนครอบครัวใหญ่ที่น่ารักเสมอ Six Pack Society คือสุขภาพที่ดี มิตรภาพที่ดี และความทรงจำที่ดีตลอดไป นั่นเองล่ะค่ะ